สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ก็มาพบกับผมโอ๊ต หล่มสักครับ วันนี้ผมมีรูปหล่อหลวงพ่อทบ รุ่น เก้าหก ออกที่วัดชนแดนปี สองห้าหนึ่งแปด โค้ดหางแตกนิยมนะครับ โค้ดหางแตกนี่นะครับ ตรงนี้หางแตก นิยมสุดครับ พระองค์นี้เป็นพระฟอร์มใหญ่มาก สวย พระสวยแชมป์มากครับองค์นี้ ประคำเป็นเม็ดๆนะครับ นำมาให้พี่ๆได้ชมกัน ออกปี สองห้าหนึ่งแปด วัดชนแดนนะครับ องค์จริงสวยมากครับ พระหล่อได้เต็มฟอร์ม นานๆจะเจอสักทีนะครับ พระแบบนี้ กิ่งดังนะ มีกิ่งเขย่าจะได้ยินเสียงกิ่ง เอามาให้พี่ๆได้ชมเป็นวิทยาทานกัน พลิกมานะครับ ตัวนี้จบที่โค้ดเลยนะครับ จบที่โค้ดเลยนะครับ มาดูที่โค้ดนะครับ โค้ดมีทั้งหางแตกและหางไม่แตกนะครับ แต่ต้องจำโค้ดให้แม่นๆนะครับ โค้ดตัวนี้จบง่ายครับ เห็นไหม มีเส้นแตกข้างใน แล้วก็มี มีแตกข้างนอก มีแตกอยู่ตรงเลขเก้านะครับ จำโค้ดให้แม่นๆนะครับ แล้วก็ดูพิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์ทรงใหญ่ล่ำนะครับ ประคำเป็นเม็ดๆ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระองค์ที่สวยเลยครับ จมูก โอ้โห จมูกโด่งนะครับ จมูกโด่ง พระมันก็มีผิวเปิดตามเข่าตามอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าพระถือว่าฟอร์มสวยนะครับ นี่ก็นำมาพี่ๆได้รับชมกันนะครับ ใครมีหลวงพ่อทบที่อยากปล่อย หรืออยากจะเช่า ก็ติดต่อมาทาง เฟซบุ๊ก โอ๊ต หล่มสักนะครับ สระโอ ออ่างไม่ตีต่อเต่าเว้นวรรคหล่มสักนะครับ ไม่งั้นก็ add ไลน์มาครับ add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หก สี่ สาม เก้า เก้า ห้า ครับ ราคาตกลงกันได้ อยู่ใกล้ไกลผมวิ่งไปซื้อครับ อยู่ที่ราคาครับ อยู่ที่ราคา ท่านใดมีส่งมานะครับ วันนี้ผมก็เอามาให้พี่ๆชมเป็นวิทยาทานนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ จะได้หาพระสวยๆมาให้พี่ๆได้ชมกันอีก ท่านใดมีหลวงพ่อทบ มีข้อสงสัย ทักมาทาง เฟซบุ๊ก ได้เลยนะครับ ส่งมาถามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม